สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวชิวจะมาย้อมสีผมให้ทุกคนดูนะคะ โดยการใช้แชมพู Schwarzkopf Sugar Ash ค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นเริ่มต้นเปิดคลิปโดยการสีผมที่ย้อมเสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลออกหม่นๆเทาเนาะ แต่ว่าสีที่ชิวซื้อมาเนี่ย Sugar Ash เนี่ยจะเป็นเทาเข้ม แต่ด้วยความที่พื้น ผมเดิมของชิวนะคะ เป็นสีฟอก พอฟอกออกมาแล้วมันจะออกเหลืองๆค่ะ สีจะออกมาแบบนี้เลย ชอบมากเลยนะคะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากที่จะย้อมสีผมด้วยตัวเองนะคะ แนะนำดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อันนี้ชิวต้องแจ้งก่อนว่าชิวนะคะ ได้ไปทำการฟอกสีเดิมของชิวนะคะ ที่จะเห็นกันเนาะ สีเดิมของชิวนะคะ ก็คือสีนี้ สีนี้นะคะเป็นสีที่เอ่อตอนแรกชิวไปย้อมที่ร้าน แล้วก็คือซื้อ Schwarzkopf แชมพูเนี่ยไปให้เขาย้อมที่ร้านแต่
คือว่าเออมันรู้สึกด่างๆนะครับเพราะว่าไปย้อมที่ร้าน
แล้วน่าจะเป็นเพราะว่าร้านเขาบอกว่าเราไม่ได้ฟอกสีผมสีเดิมอะค่ะ แต่แรกนู่นเลยสีจะออกเข้มๆและสีไม่เท่ากัน แล้วทีเนี้ยก็เลยแบบ ลงสีไปมันทำให้สีเป็นด่างๆไม่เท่ากัน เราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวฟอกสีผม ก็เลยให้ร้านนะคะฟอกสีผมมาก็เลยได้สีแบบนี้เลย พอซอกฟอกมานะคะจะเป็นสีแบบนี้แต่ตอนนั้นนะคะเรารู้สึกเอ่อฟอกผมแล้วก็กัดผมมา แล้วสองรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยในวันเดียวก็เลยรู้สึกว่าขอพักก่อน แล้วก็อันเนี้ยเลยมาลงแชมพูเอง พอลงแชมพูเองนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ สีที่ได้มานะคะ จะเป็นสีออกน้ำตาล น้ำตาลหม่นเทาค่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาแบ่งผมกันก่อนนะคะ แล้วก็ทำสีผมเองอ่ะ อันนี้เคยทำมาก่อนแล้วค่ะ โดยใช้แชมพูของ Schwarzkopf ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือตัวนี้ เคยลองทำดูแล้ว โดยใช้กับผมแบบไม่ได้สระนะคะ หมายถึงแบบไม่ได้ไปเปียกก่อนนะคะ ก็เป็นผมแบบแห้ง แล้วก็ลงแชมพูโฟมตัวนี้เลย เราแบ่งผมก่อนนะคะ อันนี้เราแบ่งแบบปกติเราจะแบ่งแค่เป็น สองครั้งอะค่ะ แบ่งสองครั้ง อันนี้ก่อน ข้างล่างก็เว้นไว้ เราตอนที่จะย้อมนะคะ แนะนำว่าให้ใส่เสื้อเก่านะ ใส่เสื้อเก่าที่แบบว่าไม่ใช้แล้ว สิ่งที่เขาให้มาในกล่องนะคะ ก็จะมีถุงมือ ขวดดำผสมเทลงไปในขวดขาวนะคะ แต่ว่าอันนี้เราผสมไปแล้ว แล้วก็ได้ออกมาแบบนี้เป็นหัวโฟม จริงๆเราซื้อมาเป็นสี Sugar Ash คือเทาเข้ม เดี๋ยวเราดูว่าสีพื้นเราจะเป็นสีอะไร แต่ดูตัวยาของเขานะ เข้มนะ เราว่าเข้มนะ
One, two, three.
ทาลงไปเลย แบ่งเป็นช่อๆนะ ค่อยๆทาลงไป แล้วก็ทำเองบ่อย หมายถึงแบบแชมพูอะใช้ง่ายกว่า ค่อยๆทาให้ทั่ว ผมเราใช้กล่องเดียวนะ จริงๆเราก็ว่าพอนะ เพราะว่ามันก็ทั่วอยู่ ค่อยๆทาลงไปนะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะค่อยๆทาไปให้ทั่วก่อน
A few minutes later.
โอเค อันนี้เราก็ลงสีทั่วทั้งผมแล้วนะ อันนี้คือเราใช้สีขวดเดียว เราก็กลัวอยู่นะว่าจะพอไหม เพราะว่าเราซื้อมาแค่ขวดเดียว ปกติขวดเดียวเราเคยใช้พอนะ แต่ว่าเนี้ยเรากลัวว่าจะไม่พอคราวนี้ เพราะว่าผมเราจากการที่ไปฟอกมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันจะแห้งหน่อย เราเอ่อความที่ผมไม่ชุ่มชื่นทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับว่าเวลาลงอ่ะมันไม่ทั่ว สีออกมาจะชัดไหม เดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะเป็นยังไง เรากลัวจะเป็นไฮไลท์นะ แต่ว่าอันนี้คือเราก็พยายามลงให้ทั่วที่สุดแล้ว ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะหมักผมทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะ เราครอบผมไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ครอบไปเลย ครอบไปให้หมด ครอบไปแบบเหมือนอารมณ์แบบอบไอน้ำอ่ะ ให้สีมันดูเข้าไปในผม มันจะได้ติดๆนะ คิดว่า โอเค เดี๋ยวมาดูกัน
Two thousand years later.
โอเคค่ะ อันนี้เราก็ทิ้งไว้เวลา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ไปอ่านข้างกล่องมาค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่ได้โชว์ให้ดูเนาะ อันนี้คือสีผมนะคะ เห็นชัดไหม อันนี้คือสีผมที่เขาข้างกล่อง ถ้าใครผมเข้มนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ถ้าใครผมอ่อนประมาณนี้ก็จะได้ออกมาเทาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างกล่องเขาบอกว่าให้ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที อันนี้ชิวก็ทิ้งไว้อยู่ที่ สามสิบ นาทีเลย โอเค เดี๋ยวดู
Later. Soon after.
เดี๋ยวเราจะมาไดร์ผมกันนะคะโอเคค่ะ อันนี้เราก็เป่าผมแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาจริงๆนะ มันก็ออกเทานะ อย่างนั้นเรามาสรุปกันเลยนะคะว่า สีนี้นะ Schwarzkopf Sugar Ash นะคะ ถ้าใครผมสว่างแบบเรานะคะ อย่างตอนแรกออกเหลืองๆแบบนี้ก็จะได้ออกมาเทาๆประมาณนี้เลย แต่ด้วยความที่ว่า เราคำนวณผิดไปหน่อย เราควรจะใช้สองกล่องนะคะ เราว่าสองกล่องแล้วทิ้งไว้นานกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ มันจะสม่ำเสมอ แต่อันนี้ผมจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่ ออกเทาๆบ้าง เหลือง ไม่ใช่เหลือง สีมันไม่ได้เหลืองเท่าตอนแรกอะเทาๆบ้างออกเขียวๆบ้าง สวัสดีค่ะ พอดีออกมาวิ่งสวนหลวงนะคะ ก็เลยจะมาอัดให้ดูว่าสีเป็นยังไง อันนี้วันแรกนะ เพิ่งย้อมเมื่อกี้เลย โอเคนะ เวลาโดนแสงแดดแล้วก็โอเคอยู่นะคะ
Run.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะชิวก็จะมาอัดวิดีโอให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วอันนี้นะคะก็คือเว้นสองวัน ชิวก็สระอีกครั้งหนึ่งนะผ่านไปครั้งหนึ่งก็คือสีผมนะคะ ออกมาดีกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ ทุกคน ดูสิอันนี้คือแบบตั้งใจมาถ่ายให้ดูนะกลางแดดเลย กลางแดดเลยสีผมโอเคมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเดี๋ยวจะถ่ายสีผมให้ดูชัดๆเนาะ จะกลายเป็นแบบออกน้ำตาลหม่นๆสีเทาค่ะ ดูโอเคมากเลยเนาะ อันนี้คือแบบไม่ได้หนีบผมมาใดๆค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ทำสีผมครั้งแรกของชิวเลยที่ลงนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันได้เลยนะคะ ถ้ายังไงขอบคุณมากนะคะ